นี่ไม่โดน <laughs> เฮ้ยได้อยู่ มือไวอยู่ โอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตายครับไม่ตายของจริงครับ โอเค ตอนนี้คือบ้านเรานะครับเริ่มสงบสุขนะครับแล้วมีการวางแถบด้วยนะครับโอ้โหแล้วมีการวางแถบเพื่อนนะครับพันธมิตรด้วยกันล่วงไปเลยนะครับผมขอลองมายืนแถบเอ้า ไอ้ห่าไว้วางแถบแล้วตัวเองตาย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยอายรู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะครับวางแถบตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเดินเข้าไปสะดุดระเบิดตัวเองนะครับแล้วล่วงไปกับพื้นนะเมื่อกี้กิวเจ็ดยับนะครับกิวเจ็ดยับพยายามดวลกับแมวอยู่นะครับเรียกว่าพันต่อพันเจอกันนะครับผมก็ไม่รู้แล้วว่ะนะครับน่าจะมีการแบบว่าเคืองกันหรือเปล่านะครับเจ็ดยับพยายามที่จะเข้ามาตีแมวนะครับแล้วแมวพยายามยืนโซนไว้อยู่นะครับเจ็ดยับน่าจะไม่ไหวนะแล้วแมวพยายามเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วโบกันยับเลยนะครับตรงนี้นะครับโอ้แล้วเจ็ดยับพยายามปั๊มไว้ขึ้นมานะครับตีกันเองแล้วนะตอนนี้ไม่มีอะไรทำนะครับตีกันเองเรียบร้อยนะครับพันฝั่งเราไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับไม่มีการตีกันเองตอนนี้เจ็ดยับน่าจะหมดนะครับเจ็ดยับน่าจะหมดแล้วนะครับแล้วแมวกับดิกพยายามร่วมวงด้วยครับไม่รู้ครับเอาผมโบคนนึงอะไม่รู้ครับตอนนี้โบไปก่อนไอ้ห่าโบไปก่อนนะครับโบไปก่อนตอนนี้โบไปก่อนนะครับแมวเมอร์นะครับเจ็ดยงเจ็ดยับนะครับดิกแดงนะครับโบไปก่อนโบไปก่อนเล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนเล่นกับพันไปก่อนเรียบร้อยนะครับเจ็ดยับเรียกมาอีกเอ้าเจ็ดยับมาอีกนะครับเจ็ดยับมาต่อนะครับ ยังได้อยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้พันต่อพันดวลกันเรียบร้อยนะครับ เรียกว่าไว้ตอนนี้คือแบบว่า ไม่ได้ปั๊มเลยต้องมาสักหน่อยสักหน่อยนะครับแล้วตอนนี้แมวอยู่ไหนครับแมว มีการฝัดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเจ็ดยับพยายามที่จะขยับโซนขึ้นมานะครับตอนนี้เล่นกับกิลดิกแล้วครับแล้วแมวตั้งด้านซ้ายครับแล้วเจ็ดยับพยายามที่จะขยับโซนขึ้นมานะครับแล้วตั้งเสาโบหรือเปล่าไม่ตั้งนะครับแล้ววิ่งเข้ามาครับเจ็ดยับพยายามนวลอยู่นะครับนวลอยู่ตอนนี้นวลอยู่แล้วโดนโอ้โหแล้วแมวไม่ได้ขยับโซนนะแต่ยับก็ยังไม่เข้านะครับเจ็ดยับน่าจะ knight หมดหรือเปล่าแล้วแถว2นะครับแถว2พยายามขยับโซนขึ้นมานะครับแต่ knight ทางกิลแมวนะครับพยายามยืนค้ำอยู่นะครับแล้วมีการโบขึ้นมาโอ้โหแล้วผมเข้าไปร่วมวงด้วยนิดนึงแล้วกันร่วมวงด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับโบไปโบไปโบธรรมชาติไปโบธรรมชาติไปทีนึงโบธรรมชาติไปทีนึงนะครับไม่รู้โบใครหรือเปล่านะครับโบพันเนี่ยแหละนะครับโบเข้าไปโอ้โหแล้วข้างในนี่คือแบบ damage แรงจริงนะครับวาจานี่คือยืนไม่ไหวเหมือนกันนะครับแล้วโบเข้าไปโบย้ำเข้าไปครับโบย้ำเข้าไปแกะม่วงขอเข้าร่วมดงด้วยนะครับแล้วตอนนี้โบเข้าไปครับโอ้โหเจ็ดยับก็เจ็ดยับครับแมวก็แมวครับตอนนี้วาดัสคนเดียว <laughs> ไอ้ห่าไม่ไหวว่ะมันจัด โบไปครับบ้านนี้ไม่มีคนบุกก็บุกกันเองครับนะบุกกันเองเข้าไป ขอยังไม่แตกได้อยู่โบอยู่ผมโบอยู่ผมโบอยู่แล้วเจ็ดยับน่าจะหมดครับโอ้แมวนี่คือแข็งจริงครับแล้วผมโบอยู่โบอยู่ไม่รู้โบใครครับโบแมวด้วยโบเจ็ดยับด้วยนะครับโบหมดเลยนะครับเรียกว่ายืนเข้าไปในดงเลยนะครับโอ้แล้วแมวไม่รู้ว่าโอ้เรียบร้อยครับเจ็ดยับน่าจะหมดนะครับ โอ้เรียบร้อยนะครับถือว่าศึกนี้แมวชนะนะครับ <laughs> แมวชนะ ไอ้ห่ามันจัดว่ะ เข้าครับเข้าครับ กดนางฟ้าครับ กดนางฟ้าเข้าครับ เข้าจากหน้าบ้านนะ ตอนนี้เริ่มแหลกแล้วนะครับ โอเคขึ้นบนครับขึ้นบนครับขึ้นบนครับตอนนี้เอเลดครับเอเลดเคลียร์ไปดีครับเคลียร์ไปดีครับ ตัวเดียวก็เอาครับตัวเดียวก็เอาถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองข้างบนครับโก่งครับโก่งเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยกิ้วโกง เอาให้หมดเอาให้หมดแหลกก็เล่นครับแหลกก็เล่นครับแหลกก็เล่นครับกิ้วโก่งอย่างนี้โดนครับโดนไปหนึ่งทีครับ โดนเข้าไปครับ ปั๊มไว้ขึ้นหน่อยปั๊มไว้ขึ้นหน่อย หาเอาหน่อยเอาหน่อยตอนนี้ดวลกันอยู่ ดวลกันอยู่โอ้โหโกงกับแกม่วงนะครับดวลกันอยู่ เรียกว่าปั๊มไว้แบบยิกๆเลยอะ <laughs> เน้นโกงเน้นโกง <laughs> เอาอยู่ วาดัสยืนค้ำอยู่ นะครับโอ้แล้วดวลไนท์กันอยู่นะครับหน้าบ้านนะครับตอนนี้ ไหวอยู่สบายๆนะครับมีการฝัดขึ้นมาแล้วยังไงโบดาบบูเก้าดาบบูเก้าเข้าไป ไหวหรือเปล่า โบไปดิครับ โอ้โหแล้วติดใบด้วยนะแล้วโดนอาชูไปดอกหนึ่งนะครับอะไรวะเนี่ยโกงอาชูอะไรเนี่ย อาชูยังไม่ตายเลยครับ อาชูยังไม่ตายเลยครับเอาดิ เอามองที่ไหนมาอาชูผมวะเนี่ย หมดดีครับ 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 นับแล้ว3 2 1เข้าครับเข้าครับ อ๋อมีตั้งเสาอยู่ตรงนี้นะ แลแล้วครับแลแล้วแลแล้ว วิ่งไปทะลวงเข้าไปครับ ทะลวงเข้าไปเสาตายครับเสาตายเสาตายโบไปโบไปโบไปที่หน้าตาที่หน้าตาที่หน้าตาครับรัวโบรัวครับโบรัวครับโบรัวเอาให้แตกเลยเอาให้แตกเลย หมดครับ มีเลขหินมีเลขหิน ไปโบหินครับโบหินเขาตั้งเสาไม่ทันแล้วไปโบหินไปโบหิน โบครับโบเข้าไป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 โบธรรมชาติไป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 แกะม่วงมาครับแกะม่วงมาครับ สีแดงกับสีฟ้าชนกันอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้โบอยู่นะครับไหนชนไหนกันอยู่นะครับคับบี้นะครับคับบี้ดวลกันอยู่ตรงนี้นะครับดวลไหนอยู่ดวลไหนอยู่นะครับดวลไหนอยู่ดวลไหนอยู่นะครับโบกันอยู่โบธรรมชาติกันอยู่นะครับเขาพยายามค้ำกันอยู่พยายามค้ำอยู่นะครับโอ้แล้วเราต้องเข้าแถว2นะเขาบอกให้เราเข้าแถว2ไปแล้วนะครับเข้าแถว2ครับข้างในเยอะอยู่ข้างในเยอะอยู่นะครับเคลียร์ไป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 ครับเคลียร์ไปดาบบวก9ครับดาบบวก9ต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อยครับโบไปครับโบไปโบรัวๆไปล่วงไปดิครับเมื่อกี้ล่วงเลยนะครับโอ้โหโบแรงจัดนะครับผมกดท่าเรียบร้อยนะครับโบไปโบไปแล้วมีการนั่งเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงนั่งนะครับตอนนี้โบไปก่อนโบไปก่อนนะครับโบไปก่อนนะครับแล้วแบะไปตัวนี้แบะไปแบะไปล่วงไปครับนะครับโอเคเคลียร์ครับเรียกว่าเคลียร์ โอ้โหมันจริงๆ มาครับมาครับ เขาตั้ง Steel Body ขึ้นนะ มี monster แดงเข้าครับเข้าเยอะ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 ครับโบครับโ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 บเสารัวๆโบเสารัวๆโบเสารัวๆเข้าเยอะครับเข้าประมาณ100กว่าตัวนะครับแล้วตอนนี้ติดบ้ายอยู่แก้เรียบร้อยครับแก้เรียบร้อยครับแล้วข้างบนเสาจะไหวหรือเปล่านะครับเสาด้านล่างยังโอเคอยู่เสาด้านล่างยังโอเคอยู่นะครับแล้วโบอยู่ตั้งเสาโบอยู่นะครับแล้วเขาพยายามออกด้านซ้ายนะพยายามออกด้านซ้ายเยอะนะครับ เขาพยายามตั้งเสาด้านซ้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับเขาบอกว่าโบหนักๆหน่อยโบหนักๆหน่อยโบหนักๆหน่อยนะครับโอ้โหแล้วเขาเข้ามาเยอะจริงๆนะครับแล้วยังไม่ร่วงด้วยนะโอ้แล้ว damage คือแบบไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะครับแล้วตอนนี้เขาพยายามโบคืนมานะครับพยายามโบคืนมานะครับเราโบขับไปหน่อย safety wall ขึ้นหน่อยนะครับ safety wall ขึ้นหน่อยนะครับเอาหน่อยเขาบอกเอาหน่อยนะครับแล้วโบอยู่แก้ใบหน่อยเขาบอกแก้ใบหน่อยครับโอเคโบไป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 อยู่โบไปอยู่นะครับดาบบวก9ต้องโอ้โหต้องได้ใช้งานวันนี้นะครับเป็นไงเรียบร้อยนะครับโอ้โหแล้วอาชูไปเรียบร้อยนะครับแล้วผมขอกดเป็น damage ขึ้นมาทีนึง3 2 1ไปครับ ไปครับแมกนาเบรกขึ้นครับไปแมกนาเบรกคนละทีเข้าไปครับเข้าครับเข้าครับเข้าแซครับเข้าแซครับแลนส่งเรียบร้อยครับแลนส่งเรียบร้อยแล้วครับไม่รู้ว่าแลนส่งหรือเปล่านะครับแต่โบไปแล้วครับโบเข้าไปแล้วครับโบเข้าไปแล้วครับแล้วยังไงแซทาเลมแซทาเลมนะครับดวลกันอยู่โบลิ่งต่อโบลิ่งครับโอ้โหแล้วยืน knight ชน knight อยู่นะครับแล้วแถว2เขาเยอะอยู่เขาบอกให้เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเคลียร์ข้างในเข้าไปข้างใน เคลียร์เข้าไปครับเคลียร์เข้าไปครับเข้าไปข้างในเยอะนะครับ โบเข้าไปโบตรงหลักโบตรงหลักโอ้โหแล้วโดนดิสด้วยนะครับไม่เป็นไรกดได้อยู่กดได้อยู่แล้วโบเข้าไปครับนะครับมองหัวสปอแตกโอเคออกมาขวานะครับเคลียร์ให้หมดแบกเข้าไปแบกเข้าไปอย่าให้มันตั้งได้อย่าให้มันตั้งได้โบเข้าไปแบกเข้าไปแบกเข้าไปแบกเข้าไปรัวๆครับรัวๆครับรัวๆครับอย่าให้มันขยับได้อย่าให้มันขยับได้แบกเข้าไปแล้วติด stun เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับลงหลุมไปเลยโอ้โหมันจัดตอนนี้ขยับขึ้นไปนะครับตอนนี้เข้าครับเข้าครับ เข้าครับเข้าครับเข้าครับ มุดก่อน แลแล้วแลแล้ววิ่งเข้าไป ยังไงดีอะ เคลียร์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 โบไปต้องเคลียร์ข้างหน้าก่อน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 ครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่แหลกไม่แหลกโบได้อยู่โบได้อยู่โบได้อยู่ครับโบให้หมดโบให้หมดแถว2แล้วเข้ามาแล้วครับน่าจะหมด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 ครับน่าจะหมดครับโอเคเสาโบหายเรียบร้อยนะครับ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนนะครับบ้านนี้กันได้อยู่นะครับ โอเคสบาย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 นะครับสบายสบาย สบายสบายครับเหลือไม่กี่ตัวเนี่ยจี้หน่อยครับเขาบอกให้จี้หน่อยนะครับ โอเค ข้างในน่าจะมีอีกกิลหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ alternative อาจจะมี alternative อีกเสาหนึ่งนะครับ อ๋อมี monster อีกเสาหนึ่งนะครับโอ้ monster แดงด้วยนะ มี monster แล้วมี alternative อีกเสาหนึ่งนะครับตอนนี้เราต้องฝ่าไปประมาณ2เสาในห้องหินนะครับ ชิดขวานะครับต้องชิดขวาแล้วตอนนี้ไว้เหลือกี่ขวดเลย71ขวดนะครับผมขอแกะมาอีกอันนิดนึงนะครับ3 2 1ไป เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินแล้วเดินอ้อมมา <laughs> เดินอ้อมมาสวยเดินอ้อมมานะครับ monster แดงหมดครับ monster แดงหมดนะครับแล้วเรียบร้อยครับอาชูคนละหมัดเรียบร้อยนะครับทั้งเสาทั้งอะไรไปหมดนะครับและ alternative นะครับตอนนี้วิ่งฝ่าเข้าไปเลยฝ่าเข้าไปเลยฝ่าเข้าไปเลยครับฝ่าไปเลยไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับเรียบร้อยโอเคสวยนะครับ alternative หมดนะครับหมดนะครับเอาหินเลยเอาหินเลยครับ หมดครับหมดหมด เรียบร้อยนะครับเรียกว่าสามด่านสามด่านนะครับ โอ้แล้วออกไปข้างนอกก็คือ monster เอา monster มาครับ อยากจะเข้ามากเลยตอนเนี้ย มันโบเสามันโบเสา มันโบเสามันโบเสาให้ตอมไว้นะครับตอนนี้ เข้าครับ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 มาดีครับมาเลยครับไม่ต้องตั้งเสาไม่ต้องตั้งเสานะครับไม่ต้องตั้งเสาแล้วโบเข้าไปโบธรรมชาติไปโบธรรมชาติไประหว่าง monster กับแก่ม่วงนะครับตอนนี้ดวลกันอยู่ดวลกันอยู่นะครับแล้วโบเข้าไปโบเข้าไปโบเข้าไปโบหน้าหมอไปโบไปโบไปครับโอ้โหแล้วตอนนี้ดวลกันอยู่ knight ต่อ knight นะครับแล้วทาง monster พยายามที่จะทะลักเข้าไปแถว2นะครับแล้วตอนนี้เราโบอยู่ตรงดง knight ด้วยกันนะครับแล้วติดใบอยู่นะครับโบเยอะๆครับสับเด้งครับสับเด้งครับโบเข้าไปครับ คนไหนโบโบโบจี้ไปโบจี้ครับต้องโบจี้ครับต้องโบจี้ครับโบจี้ครับเป็นหน้าเบรกพร้อมกัน3 2 1ไปโบโบโบครับโบครับสับเด้งสับเด้งครับเอา knight ก่อนเอา knight ก่อน knight ชน knight กันอยู่นะครับโอ้แล้วโดนแถว2มันเยอะมากนะครับมีทั้ง curse มีทั้งอะไรนะครับโอ้แล้วยังได้อยู่มังกรกินหมี่โบเข้าไปนะครับโอ้แล้วติดใบเยอะมากนะครับตอนนี้ติดทุกอย่างนะครับโอ้แล้วพานาเซียผมหมดแล้วพานาเซียผมหมดแล้วนะครับติด curse อยู่แต่ไม่เป็นไรยังแก้ใบได้อยู่นะครับกิน herb เหลือประมาณ10กว่าขวดนะครับแต่ไว้สบายๆนะครับไว้เหลือ200นะครับแล้วโบกันได้เป็นวันนะครับวันนี้โบเข้าไปโบเข้าไปครับ โบเข้าไปครับตอนนี้มันใกล้หมดแล้วนะครับ monster พยายามที่จะโถมเข้ามาแต่ทะลักไปแถว2ไม่ได้นะทะลักแถว2ไปไม่ได้นะครับแล้วยังไงติดชะงักอยู่เดินไปไม่ได้ครับ ตัวกระตุกอยู่ตัวกระตุกอยู่ไม่มีแรงส่งนะครับตอนนี้โดน knight โบด้วยนะครับบาโลน่าบาโลน่าครับจี้ไปจี้ไปตอนนี้ monster เหลือประมาณ5-6ตัวยังไงครับโดนอาชูเรื่อยๆนะครับแล้วโอ้โหแล้วไม่หมดเอ้ยแล้วหมดแล้วครับมังกรกินหมี่ครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับเรียกพ่อสิลูกนะครับเรียกพ่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับเรียกพ่อไปดิครับเรียกพ่อสิลูกเรียบร้อยครับเรียกพ่อสิลูก <laughs> ไอ้ห่าหมด